ผู้ชายเกิดวันพุธ บุคลิกของหนุ่มเกิดวันพุธนะคะ ก็จะเป็นคนที่ดูสุภาพค่ะ ช่างพูดช่างเจรจานะคะ เป็นคนที่มีเหตุมีผลนะคะ รักธรรมชาติค่ะ ไม่ชอบความอึกทึกครึกโครมนะคะ ชอบใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสบายๆนะคะ เป็นคนที่เข้ากับคนง่ายค่ะ เรียกว่ามนุษยสัมพันธ์ดีแล้วกันนะคะ และก็หนุ่มวันนี้นะคะ ก็เป็นคนที่ปลื้มผู้หญิงที่หน้าตาน่ารักนะคะ ช่างพูดช่างเจรจานะคะ แต่ไม่ใช่ขี้บ่นค่ะ โอ้โหนะคะ ก็เรียกได้ว่าหนุ่มวันนี้นะคะ ชอบสาวๆที่เอ่อเรียกว่าคุยเก่งนะคะ แต่ไม่ใช่ขี้บ่นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดหากมีปัญหาอะไรนะคะ กับหนุ่มวันนี้นะคะ ขอให้คุณนะคะ หรือว่าคนรู้ใจนะคะ มีเหตุผลดีๆมาให้เขานะคะ รับรองนะคะ เขาจะยอมรับฟังคุณ และก็เข้าใจคุณได้แบบไม่ยากเย็นเลยค่ะ หนุ่มวันนี้นะคะ ก็จะติดเป็นคนที่ปากไวสักหน่อยนะคะ หากเจอในช่วงเวลาหรือว่าทำอะไรไม่สบอารมณ์เขานะคะ เขาก็มักจะใช้คำพูดให้ฝ่ายตรงกันข้ามนะคะ รู้สึกเจ็บปวดได้ โอ้โห ใจร้ายนะคะ <laughs> พูดเล่นนะคะ จนบางครั้งนะคะ ก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะคะ หรือว่าคนรู้ใจนะคะ รู้สึกไม่สบายใจ ส่วนตัวคุณเองนะคะ ก็พลอยเจ็บปวดใจไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ หนุ่ม หนุ่มวันนี้นะคะ ก็ควรที่จะเขาเรียกว่าคิดก่อนพูดดีกว่าเนาะ สาวๆจะได้ไม่รู้สึกน้อยใจนะคะ เขาเป็นคนที่หนุ่มวันพุธนะคะ ไม่ชอบสาวเจ้าน้ำตานะคะ ชอบผู้หญิงที่น่ารักนะคะ นุ่มนวล ช่างพูดช่างเจรจา ละมุนละม่อมนะคะ หากสาวคนไหนนะคะ มีคุณสมบัติประมาณนี้นะคะ รับรองค่ะ ความรักของคุณกับหนุ่มวันพุธนะคะ จีรังยั่งยืนแน่นอนเลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ